ตัวน,นี้นางหน่านีานาน่ยเมนหูแฮมเดี๋ยวเราจะเก็บหูแฮมกันจิงหยองมาเลาะได้ตอนนี้อยากไดอ,กกอ่ะมันใส่ปิดกืดเหมือนเนาะพอยานเกือบเปลี่ยนด้วยใช่อ๋อ ออนเซ็นยู่ไงนี่โอเคเดี๋ยวเขามาเซีนออนเซ,นเซ็นกันไปเามาเซีนก่อนบนทางของพวกเขาทางหน้าก็ไม่มีมาเป็นที่เลยโอเคให้ด <c oughs> okay. อุ่นดีทุกคน <c oughs> ทั้งหนม่ซิ้งเองโอ้มีวอนหนังซูนกลางมีกาแฟให้กินฟรีด้วยทุกคนห้องปูฮาวเปนห้อง6ส3 เห็นวิวยวนอ่ะภายในห้องมีวิวมีวิววิวน้อยๆห้องน้อยหมดแล้ว <c oughs> ทุกคนลในห้องน้อยหมดแล้วจะเจ๋งยังก็ห้องน้อยที่บอกทตู้เย็นตอนนี้ทุกคนภายในห้องเนาะห้องแฮมตะกินโนตัลุห้องน้อยนิดนึงราคาเท่าไหร่ก่อนตอนนี้ตึก คืนล,ละห้าสิบปดอลลาร์วนี้ถืกถือเนาะคืนละห้าสิบกว่าดอลลาร์อะเซนค่ะาส,สมมนเซนไม่กันลอลามารีวิวเพราะว่หาหันเศร้าๆๆเองะ <scr> มีตู้เย็นมีทีวีเนาะอืมห้องซมเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกัน าสายลองไปเกยากวาแต่มันน้อยไปห้องแหงอยู่เลยอ๋อ้อง้องน้ำกันน้อยคี้กันห้องน้ำเป็นกระซิบทุกคนเกือ๊น้ำ nói là hai đứa